โนเบสโนเบส
เป็นกุญแจนะครับ
<laughs>
มาแล้วครับมาแล้ว ลุ้นครับ
โอ้ยอันนี้มันคือกลับวะ เอาไว้ด้วยนี่ครับ
อ้าว
เอา ครบ100ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่เอาไว้
เอาสั้นแล้วบอก
1 1 2 3 4 5 10 15 20แถวละ20เนาะ20จากแถวจังสิโคตรร้อยนี่2 3
เอารัว
1
2 3 4 5
2 3 4 5 5 4 20โอเคครับ
ครบครับ
ครบ100ครับ
ไผสิมัน บอลลูนครับบอลลูน
เอา ได้เหรียญพระอาจารย์ต้อมมา2เหรียญนะครับว่าจะมาเปิดดูนะครับ ลุ้นกันอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ต้องขยับ เดี๋ยวพ่อขยับเอง
มือหนูไม่นิ่ง
ยังไม่แกะซีลนะครับนี่2ลุ้นนะครับนี่
ใช่ค่ะ
อันนี้ลุ้นแรกลุ้นแรกเปิดเลยเจ้าจะเป็นเนื้ออะไร
เราเป็นเสียงประกอบนะคะ เราเป็นเสียงประกอบวักเงียบใจไม่ได้ไม่ดูเงียบสงบเกินไป
อันนี้เป็น เหรียญพระอาจารย์ต้อมนะครับอุดมทรัพย์
อันนี้เป็นแบบสุ่มแล้วแต่ดวง
รายการ ลั งลุ้นรายการที่4 นะครับ
อุ้ยพ่อมือเหมือนกันมากเลย
อันนี้ได้มา2องค์นะครับ มาแกะซีลสดๆแล้วก็จะมาดูองค์แรกนะครับเดี๋ยวพ่อเปิดอยู่ดีๆ เปิดลุ้นกันกึบ
ชื่อ
โอ้โหเป็นเนื้ออะไรนะครับ เดี๋ยวดูดีๆ เป็น
นะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พระอาจารย์ชุบเงิน ลงยาส้ม จัดสร้าง590เหรียญครับ
มันจะไม่ชัด
เสร็จแล้วองค์หนึ่งนี้องค์ที่2ครับรายการลุ้นองค์ที่2ยังไม่แกะซีลนะครับ
แกะฟิล์มออกมาดูกันนะคะว่าจะได้ตัวอะไร
เดี๋ยวก็แกะ โอ้โหสีทอง เนื้ออะไรเนื้ออะไรอย่าว่าเนื้อทองคำเด้อ
ดูก่อน
โบราณ
ชุบทองโบราณลงยาจีวร
จัดสร้าง590เหรียญเหมือนทองคำเลยนะครับนึกว่าเหรียญทอง ครับชอบคลิปนี้กีตาร์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
กด subscribe
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะนี่คือแผ่นฟิล์มที่เราแกะออกมา